สวัสดีค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้ส้มพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดหลวงพ่อโตนะคะ เป็นวัดที่ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คน ให้ความศรัทธาสักการะกันเยอะมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็คนมาค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวส้มจะพาเข้าไป
หนึ่ง 140 บาท
กราบพระแล้วก็ไปสักการะ พระด้านในกันนะคะ ไปดูบรรยากาศกันด้วยค่ะ
เป็นเหรียญเนื้อสามกษัตริย์
ภายในวัดก็จะมีของขายเยอะมากเลยนะคะ
เป็นคุณค่ามหาศาล
เป็นของที่เขานำมาขาย ปลาสลิดนะคะ
พุทธบูชาราม11วัดเทพศิรินทาวาส12ที่สงวนลิขสิทธิ์ไว้นะครับ
วัดหลวงพ่อโตหรือว่าวัดบางพลีใหญ่ในนะคะ มีชื่อเดิมว่า วัดพระพาชัยชนะสงคราม สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งอยู่ที่ริมคลองสำโรงตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการนะคะ การเดินทางมาไม่ยากนะคะ ถ้ามาจากทางกรุงเทพไปวัดบางพลีใหญ่ใน ให้ขับไปตามถนนบางนาตราด เลี้ยวเข้าถนนกิ่งแก้วบางพลีใหญ่ในนะคะ จากนั้นตรงไปประมาณ 3.5 กิโลเมตร ก็จะพบสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ แล้วเลี้ยวซ้ายอีกทีเพื่อเข้าถนนสุขาภิบาล 6 ตรงไปอีกประมาณ 200 เมตร ก็จะพบกับวัดที่อยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วอะค่ะ วัดนี้นะคะเปิดให้เข้าชม 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะทุกคน ชาวบ้านส่วนใหญ่นิยมมากราบไหว้หลวงพ่อโตที่วัดบางพลีใหญ่ใน เพื่อขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะเชื่อว่าท่านสามารถขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บให้หายในเร็ววัน และสามารถคุ้มครองให้ผู้ไปกราบไหว้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากการมาทำบุญและกราบไหว้องค์หลวงพ่อโตแล้วนะคะ บริเวณวัดบางพลีใหญ่ ยังมีสวนร่มรื่นให้ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยอีกด้วยค่ะ ตามตำนานเล่าขานกันมากว่า 200 ปีนะคะ ก็มีการเล่าไว้ว่าหลวงพ่อโตนะคะที่ลอยตามลำน้ำเจ้าพระยามาจนถึงคลองสำโรง ชาวบ้านได้พบเห็นเขาก็อาราธนาองค์ท่านขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่สำเร็จจึงได้มีการผูกแพชะลอเสียงทายและอธิษฐาน หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใดก็ขอจงแสดงอภินิหารให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิด จากนั้นนะคะก็ได้มีการทำพิธีผูกแพชะลอกับองค์พระพุทธรูปลอยไปตามคลองสำโรง จนกระทั่งหยุดอยู่ที่หน้าวัดพระพาชัยชนะสงคราม หรือว่าวัดบางพลีใหญ่ในอดีต ไม่ว่าจะมีคนพายต่ออีกกี่ครั้ง แพก็ไม่เขยื้อน จึงมีผู้อธิษฐานต่อว่าถ้าหลวงพ่อจะโปรดคุ้มครองชาวบางพลีให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ขออาราธนาอัญเชิญหลวงพ่อท่านขึ้นจากน้ำโดยง่ายเถิด เมื่อนั้นเองชาวบ้านสามารถอาราธนาองค์พระพุทธรูปขึ้นมาประดิษฐานณที่วัดบางพลีใหญ่ได้สำเร็จค่ะ องค์หลวงพ่อโตนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสมัยสุโขทัย เบิกเนตรขัดสมาธิองค์สีทองอาราม สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ ที่วัดหลวงพ่อโตแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่สำหรับไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนค่อนข้างมากเลยนะคะ เพราะว่าสังเกตได้เลยว่าคนมากราบไหว้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ รอบๆพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆ ประดิษฐานอยู่รอบๆโบสถ์เลยนะคะ
ค่ะทุกคนคะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะส้มก็พามาเที่ยววัดหลวงพ่อโตนะคะ อยู่ที่อำเภอบางพลีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศนะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ส้มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะพาไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
กองละ